อือฮึอือฮึ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอัลฟานะครับผมจะมาสาธิตวิธีการสร้าง Cobblestone Generator Style ซี ที เอ็ม นะครับ เอามาเรา มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาขุดเราไม่ต้องทำอะไรเลย จริง อ่า ฟี่ได้เสียงฟี่ขุดครับ ฟี่ ฟี่ขุดแล้วครับ อ่า ฟี่ ขุดแล้วครับ อันนี้ผมสร้างฟิลอ่า เรามาดูวิธีการสร้างเลยดีกว่านะครับ
เปิดประตู
เราต้องเราต้องเอาอะไรก็ได้นะครับ เป็นฐานนะครับ สร้างสามคูณห้านะครับสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
อุ้ย diamond ขุดได้ไหมเนี่ย
นี่คือเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็คือดิบเติร์หรือดิบไฟนะครับเริ่มต้นต้น
วัดผู้ทรงสอง
คุณดิดครับ คุณอยากให้ชื่อสกายชื่อคุณในสกายโด่งดังปะครับ
วัด ทำไมอะ
จะแฉ ไม่ใช่จะบอก
ไอ้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมอยู่แล้วเดี๋ยวเอ้ยไม่เดี๋ยวเล่น
มองมา
Killing Floor อยู่แล้วมัน ชักสกายมาแล้วเดี๋ยวจบเลยชีวิตนี้
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด อ่า สงอย่าสงสัยนะครับดิดคือเจอโซดาชิคือใครคือเพื่อนผมนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนแก
อ่ะ
<laughs>
พูดง่ายๆเราเคยเป็นเพื่อนจบไหม ตอนนี้เราเป็นหุ้นส่วนกันนะครับเอาไม่ใช่แล้วครับ
แต่ตอนนี้ เราเป็น
อ่า
ว่าที่
เราก็ทำอย่างนี้นะครับ
ว่าที่การพันเอ้ยไม่ใช่
ตั้งโครงสร้างแบบนี้นะครับ
ว่าที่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 อะไรนะ
ใช่อย่างนี้ว่าอย่างนี้ว่าอย่างนี้เอ้ยอย่าพูดเลย เราสอนไม่ได้เลย
ไมเนอร์ฟรี
อ่ะโอเคอย่างนี้นะ
เออไม่ต้องสอนนั่นแหละ
ถ้าอย่างนี้นะครับ มันจะต้องวางโครงสร้างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สต็อกวาง cobblestone ไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับสต็อกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็วางลาวากับน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ปื้อ ปาบโอเคครับ ต่อมาเราก็จะทำปูนขึ้นสองอันนะ ยกไว้ตรงนี้นะครับ อย่าปูนขึ้นนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วต่อไปนะครับ วิธีต่อไปเราก็วาง redstone ไว้ตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็วาง redstone torch อีก แล้วก็วาง redstone torch ไว้ตรงนี้อีกทีนะครับ
มีคนทำก๊อปปี้พี่ลูวี่ด้วย ไอ้นั่นไงเวลาขุด dungeon อะ
ทำไม
ช่างเหอะไม่ต้องรู้นั่นแหละดีแล้ว
ช่างเหอะ โอเคครับ แล้วเราก็วาง redstone torch อย่างนี้ เอ้ย redstone อย่างนี้
เฮ้ยเจอ ravine
แล้วเราก็วางอย่างนี้ต่อนะครับ วางต่อไปเลย ตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ยเจอ spider dungeon บน bedrock
จริงอ่ะ
จริงๆไม่ได้โกหก
แล้วเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ที่แบบติดไฟนะแต่ผมคราวนี้ผมจะสาธิตบล็อกหญ้านะครับ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ปื้อ
ลบคลิปด้วย
โอเค เราจะลองปรับเป็น Creative Off
มาดูปักเทา
เราจะปรับเป็น Creative Off นะแนะ
โอเคเดี๋ยวมานะไปกินไอติมก่อนอ้าเฮือ อู้
แนะนำนะครับ ให้ใช้ ให้ใช้ที่ขุดไม้ขุดนะครับ เพราะมันเพราะถ้าเกิดใช้ที่ขุดไม้มันจะไม่ค้างเลยครับ มันจะขับมันจะขุดยาวเลยครับ โอ้ยขุดดินไปเร็วขึ้นดีขึ้นเว้ย เอ้ยโยแล้ว ที่ขุดไม้ อ่าเราจะสาธิตเลยนะครับ ที่ขุดไม้ที่ขุดหินแล้วก็ที่ขุดเพชรแล้วก็ที่ขุดทองนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับถ้าเกิดที่ขุดเพชรโอ๊ย อืม อืมอืมอืม เสร็จเป็นกลางวันก่อนนะครับ อ่าส่วนใช่ อ่าอืออือ โอเคครับ ที่ขุดไม้เราขุด เอ้ย เราขุดคลิกค้างนานได้ครับ แต่ว่า รำคาญอิสลามจริง นะครับผมขอ โอ้เชิด ชิบเป๋งชิบเป๋งชิบเป๋ง โอเคครับ เราก็จะ อยู่ใน สาธิตรูมแล้วนะครับ ไม่มีใครจะมาที่นี่ได้นะครับ นอกจากตัวผม โอเคครับ นี่คือสาธิตรูมนะครับ ถ้าใช้ที่ขุดไม้เราขุดค้างนานได้เลย เพราะว่ามันจะไม่อะไรเลย นะครับ เราลบไอ้นี่ทิ้งก่อนดีกว่าไหม ทำ อ่าดูจะลงนี่ครับ โอเคครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเป็นที่ขุดหินล่ะ กดค้าง อ่ายังได้อยู่ อ่าแต่มันยังเกิด มันจะเกิดอาการแบบนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือ ให้ทำอย่างนี้นะครับ อ่า ที่ขุดหินไม่ได้นะครับ และอย่าหวังเลยว่าที่ขุดเพชรจะได้ <laughs> เห็นไหมครับ เกิดอาการค้างอีกแล้ว อ่า เราก็จะมาเทสที่ขุดเพชรนะ อย่าหวังเลยว่าที่ขุดเพชรจะได้ เห็นไหมครับ ไม่กี่ทีก็ค้างแล้ว จึ๊บ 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 เห็นไหมครับ อ่า ขอบอกคุณลักษณะของที่ขุดทองดีกว่านะครับ ที่ขุดทองมี การขุดเร็วเท่ากับเพชร แต่ว่า ระยะการใช้งานเท่ากับไม้ เห็นไหมครับคล้ายกันเป็นไง ตีเปิดไฟดี เมื่อกี้ผมคุยกับเขา เออ โอเค เห็นไหมครับ เป็นไงครับ ส่วนสำหรับวันนี้เราก็ขอ ขอบคุณที่ชมนะครับ สำหรับคนที่ชมนะครับโอ้ยเอากดออกไป วันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดี จบคลิปแล้วครับจบคลิปแล้วพอดีเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอลาก่อนนะครับ
เปิดเพลงกี่รอบแล้วเนี่ย
ขอ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากประยุกต์ใช้ก็ใช้ได้ครับ สไตล์ ซี ที เอ็ม นะครับ อันเนี้ย โอเคครับ บ๊ายบายครับ